ต้องการตัวช่วย
แบบใช้เวลานานหน่อยนะพี่ขอดาวน์โหลดเกมก่อนนะ
ฮะ อ้าวพี่ลบทิ้งไปแล้วเหรอเนี่ย
ตอนเนี้ยเต้ต้องอัพอย่างนี้เว้ยอันดับแรกคือเต้ต้องมีคลิกซี่ลม
คิกซี่ลมนี่มันใช่ตัวที่มี
เออ
stun skill 2มาที่มันตันและ skill 1มัน wave ulti ปล่อยฝนตกลงมาใช่ไหมตัวนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันมี skill หมู่มันนะ
คนละเกม
<laughs>
แต่ไม่ได้วอลมาแต่คนใจดีพี่เชื่อผม
มือใหม่ขอ add หน่อยครับอย่างเงี้ยเหรอ เน็ตน้อยบอกว่าอะไรนะสังคม Summoner War เนี่ยใจดีทุกคนใช่ไหม add มาไม่รับเผลอๆบล็อกให้ด้วย
ไอ้สัส
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับตอนนี้คุณอยู่ผม SOGER วันนี้ก็อยู่ในเกม Summoner War นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่2แล้วก็มาพร้อมกับเน็ตน้อยนะครับแล้วก็พี่เฮงเหมือนเดิม pro player ของช่องนะคนที่จะคอยให้คำแนะนำกับเรามือใหม่หัดเล่นที่เล่นมั่วมั่วสุดแล้วในการเล่นเนี่ย โอเควันนี้เราจะมาผจญภัยในด่าน ป่าเอเดนนะรู้สึกรางวัลจะเป็น rune monster ส่วนใหญ่จะเป็นธาตุน้ำนะครับเราไปเริ่มด่านแรกกันเลยละกัน แก๊งเราเนี่ยเป็นแก๊งน้ำทั้งหมดมีตัวแนะนำไหมเน็ตน้อยพี่เฮง
ตัวที่ไปตีแนะนำเป็นเดทไนท์ เอาไว้ชุบได้เอาไว้ฟาดหมูได้
เดดไนท์ เราชนะได้เพราะเป็นด่านแรกใช่ไหมงั้นเอา3ตัวนี้ไปลุยเลย ลุยเลย3ตัวแรกเราแตกก่อนเราค่อยขอตัวช่วยนะตอนนี้ตัวช่วยอย่าพึ่ง แต่ว่าไอ้ map ก่อนหน้านี้ไอ้เกาะภูเขาไฟอะรู้สึกจะแตกด่านที่3นะ เราต้องแตกก่อนไปความช่วยเหลือถึงจะมาไปเลยปาก ธาตุมันเสมอนี่ว่าสีเหลืองใช่ไหมแต่ไอเนี่ยได้เปรียบนี่ไงชัดเจนเลยโอ้โหชัดเจน ดูดเกตฟืบปัก กระโดดฟันซ้ำหรือเปล่ามีคนหลับเว้ย ไปเลย ขี้ได้ใช่ไหมเนี่ยแบบนี้ขี้ไป damage เหมือนจะไม่มีเพราะ rune ไม่มีสักตัว มีแค่ตัวจอมโจรคิดเนี่ยตัวเดียวที่มี rune ตอนเนี้ยทุบไป บอสมันเป็นยังไงอะไอตัวบอสด่านเนี่ย
ใหญ่สุดก็
ก็
เดธไนท์ธาตุน้ำ
ก็เดทไนท์แหละแต่ว่ามันเป็นธาตุน้ำ
มีคนบอกแนะนำมาเป็นฟินิกซ์ลมนะ เขาบอกให้เอามาสู้เรามีฟินิกซ์ลมด้วยหรือ ผมมีเหรอฟินิกซ์ลมมีคนแนะนำมาบอกว่าเอาฟินิกซ์ลมลงอะ
คือเต้ไม่มีเพื่อนที่ใช้ฟินิกซ์ลม
เออมันไม่มีเพื่อนที่ใช้ฟินิกซ์ลมอะครับ
มีแต่ฟีนิกซ์นะเอาแต่เอาจริงๆคือมันเป็นแค่ normal นะไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
อ๋อเป็นแค่ normal ใช่ไหม
คือตีไปก็ตาย
แต่ว่าผมตายไปแล้วพี่หนึ่งตัว
ใช่
<laughs> ตอนนี้ผมตายไปแล้วหนึ่งตัวแตกหนึ่งแล้ว แม่งเอ้ยใจคอไม่ค่อยดีกูอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ใกล้แล้วใกล้ใกล้อีกตัวแล้วพี่ใกล้ละใกล้ละ
มันตีแรง ก็ต้องดูเลเวลมันดี
คำว่า easy มันจะ
ผมใกล้แล้วพี่ผมใกล้ละผมใกล้ไปอีกตัวละ
ไม่มีสำหรับด่านพวกนี้
เอาผมใกล้ละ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 กูยังไม่ได้เจอบอสมันเลยหรือว่าบอสมันวะไอ้ด่านเนี้ย โอ้เหลือมึงตัวเดียวละชุบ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 
อ่าใช่พี่เจอบอสแล้วเจอไอ้ต้นไม้อ่ะ
ชุบขึ้นมาชุบขึ้นมา บอสด่านแรกกูยังจะไม่ไหวเลยโอ้โหเพิ่งชุบขึ้นมาแตกแล้ว
เออ ไม่ไหว ก็ดูเร็วดูเลเวลมันอะ
อยากจะร้องไห้ ไหนใครบอกว่าผ่านได้ง่ายๆวะ
เลเวลมัน 30 กว่าเลยนะ
ไอเด็กน้อยอู้แตกตั้งแต่ด่านแรกเลยครับ
หวัดดีหวัดดีนะนี่พี่คิงเอง
สวัสดีครับพี่คิงโอ้รู้สึกว่าจะมีพี่คิงเพิ่มเข้ามาอีกคนว่ะ pro player ของช่อง
ในที่สุด
อ่า
ผมก็มีคนเล่น Summoner War ด้วยกัน
สวัสดีครับ
เอาตัวอะไรเข้าไปดีวะเมื่อกี้เราแพ้เราต้องเอาของอาจารย์ไปแล้ว
ไอ้เนี่ย ตัว eagle อ่ะ
พี่เอาต้อง
eagle ลมอ่ะ eagle ลมอ่ะ
เอาเคียวผมไปเลยละ
ตัวนกลมอ่ะ
อีเกอร์ลม
นกลม
มันเก่งเหรอพี่
อ่ะ
อ๋อกิฟฟิน
เก่งมันเพิ่มให้เราออกตัวก่อน
คือเป็นลม
มันเพิ่มให้เราออกตัว
มันมี buff ออกตัวก่อน
ออกตัวก่อน
ก่อนได้
ใช่ มี buff เร็วอ่ะ
เราจะไม่ขอความช่วยเหลือใช่ไหมเนี่ยด่านแรกนี่ไหวไหมเนี่ยพี่เอา3คนคิดว่าไหวไหม
อ่า
ถ้าให้สบายๆนะ
คิดว่าไม่
เอา
เอาเคียวผมไปเล่นซะ
เอาลมออกเอาเดดลมออก
เอาเดียนลมออก
เดดไนท์ลมอะเอาออกก่อน
อืม
สนับสนุนพี่คำว่าเน็ตน้อยพี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวที่เจ็ด
แล้วเอาตัวไหนไปอ่ะเอาเพื่อนไปเหรอ
ตัวที่เจ็ด ใช่
ไม่ต้องก็ได้เอา
เขาไม่เด็กน้อยเห็นไหมพี่
ไอ้ตัวน้ำเนี่ยก็ได้ตัวน้ำเนี่ยก็ได้
ตัวน้ำตัวไหนพี่
น้ำที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ไอตัวเนี้ยนะ ได้แอก
ได้แอ
เออที่เวล23อ่ะ
อะไรเนี่ยนะ เซตนี้คือไหวเลยใช่ไหมพี่คิง
น่าจะไหว
น่าจะไหวใช่ไหมเมื่อกี้เน็ตน้อย
อืม
แต่
กับพี่เฮงก็บอกว่าไหวแล้วนะ
อืม
pro player เราสองคนบอกไปกูแตกไปแล้ว
ไม่พี่ปกติอะมันไหวแต่สำหรับพี่ไม่มีรูน
อืม
กูพลาดเพราะกูไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยนี่ไปอีกรอบพี่คิงบอกไหวไปอีกรอบแล้วกัน
มันไม่มีรูนะมันเดินยาก
ด่านแรกกูยังจะไม่ผ่านเลยนะเนี่ย เฮ้ยกิฟฟินลมมันอะไรเนี่ย ulti ใช่ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
เจริญพรเด้อโยม
passive ของมันใช้ passive ใช่ไหม
ใช่
ใช้
ไม่
นกมัน
pass
บัฟ
มี buff เร็วอะ buff เร็วอะไอ้ตรงดาบอะ
นี่ไง passive ปั๊บ
buff ดาบมันจะ buff หมู่
ใช่ buff หมูแล้วครับ ulti ไปเลย
อ่า
เร่งเกตทำการเร่งเกต
ปัก
อ่าเล่นเกตเล่นเกตให้ออกตัวก่อน
magic ในน้ำไปเลย
นั่นแหละแล้วเราจะได้ตีทุกตัว
ปัก ฟันเข้าไปปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม อืม
บินโฉบปัก
อืมดึงหมู่
มัน ทำไมผมไม่ค่อยไว้ใจเลยวะพี่
แล้วตีธรรมดาก็ได้ตีธรรมดามันจะลดเนี่ยอ่า มันจะลดไอ้ตัวเกตฝั่งนู้น
อ๋อมันลดเกรดด้วย
ใช่
ฉับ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 
จริงมันยังไม่อเวก ยังเป็นตัวธรรมดาอยู่ไม่ลดเกรด
อืม
มันยังไม่ awake นะพี่มันยังตัวปกติอยู่เลยนะมันไม่มี rune ด้วยมันเป็นตัวปกติแล้วเนี่ยชิบหายแล้วมีแววว่าจะแตกได้แอกกูจะ
<laughs>
พาหาหินก็ยังหาไม่
ไปแล้ว
เฮ้ย
เจอ
ผ่านผ่านพี่ว่าผ่าน
Buff ลมอีกไหมเนี่ย passive อีกครั้งเหรอ
เพิ่มความเร็วอีกเพิ่มความเร็ว
เพิ่มความเร็วใช่ไหมงั้นก็เพิ่มความเร็วไป
ความเร็วต้องเพิ่มตลอดเวลาถ้าเวลา return กลับมาก็ต้องเพิ่มเลย
อ๋อ
อืมต้องเพิ่มตลอด
แต่
damage เราน้อยนิดจังวะ
พี่เต้ต้องเชื่อคนสูงอายุดิพี่
จะแตกแล้วเนี่ยจะแตกแล้วเนี่ยแตกหนึ่งตัวแล้วพี่มันไปอีกแล้ว
ลด เออ
ไปปัก ใจคอกูไม่ดีแล้วกูเหลือ3ตัวตอนเนี้ย
สมแล้วที่เป็น SOGER
ใช่ไหมเนี่ยโชว์ไป
นกมันจะมี skill สอง skill สองมันจะลดเกราะไง ลดเกราะแล้วก็ลดโจมตีด้วย
อ๋อ skill 2มันแต่ผมยังไม่ใช้สักครั้งนะทำไมพี่มาบอกผมตอนนี้เนี่ย
อ่า
<laughs> ยังไม่ใช้เลยสักครั้งนะเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไอ้นกเนี่ย
เราต้องรีบใช้นกตัวนี้ดีนะเว้ยโคตรดีเลย
อ๋อ
เขาบอกว่านกตัวนี้ดีเอา
B7 แล้ว
เออ
ใช่พี่เป็นตัวแจกฟรีที่โอเคมาก
มากูเจอมึงอีกแล้วพวกนี้เจอ
เออ
ลมสัน
มึงอีกแล้วนะ
เออแล้วก็ใส่ skill สอง จะใส่ skill หนึ่งทำไมวะ
ปั๊บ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 
skill สองมีไม่ใช้วะ
ชิบหายละกู2-5โอ้โหจำนวนสูสีกันมาก
อืม
ไม่นะโอ้โหจิกไม่เข้าเลยครับโอ้โหกูชัดเจนละชัดเจนละเกมเนี้ยโอ้โห5-1โอ้โห5-1ตัวโอ้โหชีดโอ้แตก
อืมอืม พี่ว่าไปฟาร์ม rune ก่อนดีกว่าวะ
ฟาร์มรูดก่อนแล้วพี่นี่ผมมีตัวช่วยพี่ผมผ่านได้ผมว่ามีตัวช่วยอยู่ผมว่าเอาตัวช่วยมาเวฟทีเดียวหายเลยเนี่ย
พี่เห็นเขาว่าเน็ตน้อยใช่ไหม ตัวนั้นแหละพี่เชื่อผม
มันมีไอ้พวกอาจารย์อะไรสักอย่างอยู่เนี่ยพี่มีอาจารย์อะไรสักอย่างนี่ มันธาตุน้ำใช่ไหม
จงเลือกคนที่ชื่อว่าเน็ตน้อยซะ
อืมอืม
เลือกคนที่ชื่อว่าเน็ตน้อยซะเอาไอ้ของเน็ตน้อยไปแล้วกันมันจะเป็นยังไงวะอ่ะตัวเน็ตน้อยไปรอบนี้รอบ3แล้วเนี่ยด่านแรกกูยังไม่ผ่านเลย
ห้าดาวแพ้เลยนะพี่
มังกร มังกรก็ได้มังกรมังกรมังกรน้ำอ่ะตัวเดียวจบเลย
เชื่อเน็ตน้อยก่อนพี่เชื่อเน็ตน้อยก่อน
โอเคโอเค
skill ไหนก่อนเน็ตน้อยอยากให้เปิด skill ไหนก่อนน้อง
ultimate ไปเลย speed ผมโคตรไวผมบอกเลย
ultimate ไปเลย passive ใช่ไหมที่เราบอกว่า passive นี่ใช่ไหม skill 3นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว skill สาม
ไม่คนละตัวกัน คนละตัวกัน
กด auto เลยก็ได้ ชนะแล้ว
เนี่ยพี่โดดไปฟันเลย
อืม
skill 1ฟันเนี่ยโฉบไปเนี่ยเราจะผ่านด่านแบบ easy
อืม
damage แม่งไม่เข้าเลยว่ะ
บอกเลยพี่ถ้าเอาเคียวไปอ่ะชนะแล้ว
ฟันเข้าไปตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย โหตีแรงนะเนี่ยแต่ถ้าเอามังกรมาน่าจะหายเลย นี่ไงเราจะผ่านด่านนี้แล้วลอง skill 2ที่มันทำอะไรวะโอ้โหชีด
พี่
มาแล้วกูเจอมึงอีกรอบละมึง2ครั้งแล้วนะไอ้ตี้เนี่ยมึง2ครั้งแล้วสักหน่อยสิ
พี่เต้ skill สามเลย
ปักโอ้โหรุนแรงเหลือเกิน
skill สามพอ
ทำไมกูไม่ใช้ skill นี้กูไปใช้1กับ2ทำไมเนี่ย เดี๋ยวผมจะผ่านด่านนี้ด้วยความเร็วสูงให้ดูลุยเลยมังกรของอาจารย์ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคนนั้นคือใครแต่เรายืมเข้ามาแล้ว กันเลออนไหวตัวเมื่อกี้ตัวเหมือนโจรสลัดมันเก่งไหม
จะอย่าไหมล่ะโจรสลัดไม่ต้อง
นี่แน่เปิดไปเลยครับท่านี้แหละทีเด็ดโอ้โหหายไปแล้ว
กาเลออนเหรอ
ตลาด
มันเป็นตัวตัดเกาะ
ตัวเปิดอะเออ
ตัดเกาะ
โอ้โหไอ้นกเวนนี่ทำไมมันจิกไม่เข้าวะพี่ มันไม่มีรูนใช่ไหมเนี่ยมันจิกเขาไม่เข้าเอามาทำไมเนี่ย
ถูก
ค่าหนึ่งมันแรงตาม
นี่ไง
speed อะ
ท่าหนึ่งมาแรงตาม speed ใช่ไหม
speed มันไม่มี rune ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันอะ
ไม่มี rune ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันดูซะ ultimate นี่ไอตัวมังกรเนี่ยปากโอ้โหรุนแรงเหลือเกินแต่ละครั้ง อยากได้มังกรตัวนี้สักตัวจังเลย เอา magic ในน้ำไป magic ในน้ำรอบเนี้ยดูร่างวิวัฒนาการของเราพี่คิงมีตัวเมื่อกี้ไหมไซลอสอะไรสักอย่างเนี่ยมังกรไฟมีเปล่า
มีมังกรไฟครับพี่มีมังกรไฟ
เฮ้ยเห็นไหมพี่คิงเขามีมังกรไฟเน็ตน้อยไม่เห็นมีมังกรเลย
เจ็ดเค
ผมมีมังกรนะมังกรคิตตัน
มังกรคิสตัน
ที่
มังกรรูปปั้นใช่ไหม
ไปนี่ของดีเลย
หัวเราะแบบนี้แสดงว่ามันกากใช่ไหมเน็ตน้อยสารรูปมาซะคนหัวเราะแบบนี้
เป็นรูปปั้นไง
มันเป็นรูปปั้นใช่ไหม
มันคือของผู้ตกแต่ง
โอ้โหชิบหาย ยากไหมกว่าจะได้มังกรมาแต่ละตัวพี่เกมเนี้ย
โอ้โหยากมากบอกเลย
โอ้โหนี่ไงร่างอเวกของมันปักแรงรุนแรงเหลือเกิน
ใช่เดี๋ยวถ้าเกิดน้องเอาเวกอะมันจะเก่งมากตัวเนี้ย
มังกรมันเท่ไงเน็ตน้อยเข้าใจเปล่าคำว่ามันเท่อะเน็ตน้อยมังกรมันเท่อะน้อง
เดี๋ยว รูปปกผมก็บอกอยู่ว่าเป็นอาร์คไฟผมก็ต้องสุ่มให้ได้อาร์คไฟให้ได้
นี่เอาตัวนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเอาตัวคิมิล่าไปสู้เนี่ยดูคิมิล่าไว้คิมิล่าของอาจารย์ คามิล่า รูปร่างหน้าตาเหมือนจะเก่งนะตัวเมื่อกี้ นี่ไง
พี่เล่นมาพี่ไม่เคยมีอาร์
คาเมล่า
คสักตัวเลยนะเว้ย อาร์คไม่มีสักตัวเลยเออแม่งเปิดยาก
พี่ไม่เคยมีอาร์คเลยเหรอ
เปิดยากใช
โอ้โห2 ปียังไม่มี
่
แล้วกูกี่วันวะ3
เออ
วัน <laughs> โอ้โห ไม่น่าจะมีอะไรได้โอ้โหไม่น่าคิดเลยกูโอ้
เฮ้ยพี่ดีดีไม่ดีสกอร์ลีเจนพี่อาจจะได้เปิดของดีก็ได้
เฮ้ยแต่ว่าพี่เฮงเขาบอกว่าอะไรวะไอดีก่อนเขามีนะแต่ว่าตอนนี้เขาสร้างเล่นใหม่เหมือนกันนะพี่เฮงได้หรือยังพี่เฮงได้สักตัว
นะ
ยัง
หรือยัง ยังใช่ไหม
ยัง
ไม่ออกหรอกฮะ แต่สี่ดาว
ออกแต่สีดาวเนี่ย โหลืมย้ายบัฟ
สี่ดาวมาเป็นโจ๊กลมอะ
อย่างดีที่ตอนเกมมันให้เคียวน้ำให้ผมเนี่ยก็เลยขึ้นง่ายหน่อยเล่นง่าย
โจ๊กเกอร์ถ้า
ผ่านด่านแบบความเร็วสูงมาก victory แล้วเราจะผ่านแล้วป่าเนี้ย มันยังไม่ถึงบอสอีกเหรอวะเดี๋ยวนะไอ้นี่ด่านเที่ยวไหนเนี่ย ป่าเอเดน
มันหกด่านต้องหกด่าน
เดี๋ยว
เจียวนะ
กดเข้าด่านเดิมแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยกูสู้ด่านเดิมเหรอเนี่ย
เออใช่
ใช่ กดด่านถัดไป
อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียไอ้นี่ฟรีชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่มีคนบอกเลยโอ้โหทักช้ากี่ตัวเนี่ยเสียไป3ตัว4ตัว
ว่าอยู่
แม่
เอ๊ะ ไปเจอตัวเดิมวะ
เสียแบบนี้ไม่ใช่ SOGER เลย
เวรกรรมละไงเวรกรรมละไง โอ้โหอะไรครับเนี่ยไม่มีใครทักเลยโอ้สวยแล้ว ไม่มีใครทักเลยคนดู stream ก็ไม่ทัก
นี่พออยู่พออยู่
โอ้ชิตอติไปเลยครับอือหือหาย
เมจิกไนท์เมจิกไนท์ของพี่ก็ใช้ได้อยู่
บันเทิงอยู่แล้ววะ
สมแล้วที่น้องเล่นมา3 วัน
นี่แหละเล่นมา3 วันพี่ผมเล่นอย่างนี้แหละ แม่งเอ้ย
ไปขอ add เพื่อนดีกว่า
หายไปให้หมดซะ โอเคผ่านละ
ไม่เป็นไรพี่เต้พรุ่งนี้ค่อยล่าหินก็ได้เพราะทุกธาตุอีกอย่างหนึ่งไปหาเขาเกิล
เนี่ย
ไป
ก็ได้อินุมืดก็ได้ถ้าเจอนะ
เนี่ย เนี่ยเต้เต้เต้เดี๋ยววันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยมันจะมีดันแสงอ่ะให้หา ไอ้เนี่ยไอ้ตัวไอ้อินุกามิแสงอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ยช่วยเราได้ช่วงแรกเลย
อ๋อ
ช่วยได้เยอะมาก
มีแต่คนบอกให้หา
ถอด
เยอะมากอิโนกามิแสง
เนี่ยพี่อินุกามิแสงหรือไม่ก็มืดแล้วก็จะมีคาวเกิลอะไรสักอย่างนี่แหละ
เขาเกิล
อืมอินุกามิแสงมันช่วยเริ่มเรื่องฮิวแล้วก็เร่งเกจ
พี่เต้ต้องหาหินโบราณให้ครบ100อันด้วยนะจะได้เอาเป็นไปเอาแลกเป็นฟาน
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
Summoners War พี่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเป็นปีแล้วนะ
ใช่ต้องกดจากครับ
แต่หลังๆเนี่ยมันเหมือนแจกง่ายขึ้นเยอะเลยง่ายขึ้นง่ายกว่าเก่าเยอะมากอ่ะ
อืม
เออ
เหลือกี่ตัว
เขาเรียกว่า
พี่ก็
วะตอนนี้
support ผู้เล่นใหม่
ไม่แต่ตัวนี้ยังไม่เคยเอาไปลงเลยนะเนี่ยมันตัวอะไรวะเอาไปลงสักหน่อยละกันตัวอะไรเนี่ย
อืม
พี่เอาสลัดน้ำไปฟาร์มเนี่ยนะโคตร
เป็น
genius เลยว่ะ
ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะเนี่ยมันเป็นของนี่ไง มันยืมมาได้ไงก็เลยลองดู
สลัดน้ำมันเร่งเกรด เร่งเกรดสลัดน้
skill 3เนี่ย
อ้าวชิบหายละ
จะเป็นการตัด
ใช่
เกาะทิ้งแค่นั้น
กัน
ำอืมแล้ว
ตัดเกาะพับดาบแล้วก็เร่งเกียรติให้เรา
ใช่ใช่
ถ้าสลัดที่เก่งที่สุดก็น่าจะเป็นสลัดมืด
คือมันเป็นตัวเปิดเนี่ยแหละ
เร่งเกรด 50%โคตรโกงเลย
อ๋อ
อืม
เอาแล้วมันจะไหวไหมเนี่ยไอตัวเนี้ยมี damage ไหมวะ ปืนยิงแม่งสิ
อย่างน้อยมันก็เวลเยอะกว่าพี่อะ
มันน่าจะแบกได้อยู่เลยอะใช่ไหม มันไม่น่าจะโดนมอนพวกนี้ตีตายมั้ง
ใช่ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ลงอารีนา RTA
อันติแม่ง
ใช่อันเนี้ยไว้ลงอะลงอารีนาอย่างเดียว
นี่ไงเร่ง attack เร่ง speed ไปไอ้สัตว์ เร่งไปเราได้ตีก่อนอยู่แหละ ไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหอาการหนักสาหัสเรียบร้อย หน้าตามันเหมือนจะเป็นตัวที่โหดมากเลยนะตัวเนี้ยทำไมมันเป็นแปลกๆอย่างนี้วะ
โหดถ้าเป็นธาตุมืด ถ้าเป็นธาตุมืดอะโหด
ถ้าเป็นธาตุมืดโหด
ธาตุไฟก็ได้มันจุดระเบิดตายเลยนะเว้ย
ไปเลยครับ buff เลยครับ buff แล้วก็ไปเลยครับปักโอ้โหต่อเนื่อง
ช่วงนี้จะเป็น meta
ยิงเข้าไป
meta ลดเกรดคุมเกรด
มึงไปก่อนเลยไอตัวกลางไอสัตว์โดดเด่นผิดหูผิดตา ฟันชับเรียบร้อย ฟันเข้าไปอีกชับหนึ่งเรียบร้อยผ่านด่านวะ
แม่
ตอนเนี้ยเต้ต้อง up อย่างนี้เว้ยอันดับแรกคือเต้ต้องมีคลิกซี่ลมคลิกซี่ลมมันช่วย
มีแล้วพี่เต้มีแล้ว
buff ดาบกับเกาะ buff ดาบกับ
พี่เต้
อ๋อ
เกาะสาม
มีแล้ว
turn อ่ะ
คิกซีลมนี่มันใช่ตัวที่มี
เออ
stun skill 2ไหมที่มัน stun และ skill 1มัน wave ulti ปล่อยฝนตกลงมาใช่ไหมตัวนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันมี skill หมู่มันอะ
คนละเกม
อันนั้นมัน ROV อันนั้นมันคิกซี่อันนี้มันพิกซี่
นี่ถ้า ไม่ทัวร์ ยาว
เออพิกซี่
ชิบหายแล้วเหลืออยู่ 2ตัวอุตส่าห์เนียนแล้วนะเมื่อกี้
แล้ว skill สอง นี่แปลกๆละ
อุตส่าห์เนียนแล้วนะเมื่อกี้
เอาพี่ก็เนียนเพิ่มไง แต่สุดท้ายต้องเอามังกรไปตบ
มันเหลืออีก 3ด่านนะพี่ต้องผ่านแต่ตอนนี้เราเหลือแค่2ตัว
เฮ้ยกลัวอะไรพี่เต้มันเทพอยู่แล้ว
แตกสิครับรอเฮียอะไรล่ะ
ก็ไป
ไปลงด่านเดิมซ้ำ
add friend
พี่คิงมีเพื่อนไหม
อะไรพี่เต้
add เพื่อนมาหน่อยได้ไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ลองเข้าไอดี
พี่คิงต้อง add เพื่อนมาแล้วพี่ต้องการตัวช่วย
แต่แบบใช้เวลานานหน่อยนะพี่ขอดาวน์โหลดเกมก่อนนะ
ฮะ อ้าวพี่ลบทิ้งไปแล้วเหรอเนี่ย
แชทสามจุดอะแล้วไปบอกว่าขอ add friend ประมาณเนี้ย add เพื่อนแต่ไม่ได้ว่ามาแต่คนใจดีพี่เชื่อผม
มือใหม่ขอ add หน่อยครับอย่างเงี้ยเหรอ เน็ตน้อยบอกว่าอะไรนะสังคม Summoner War เนี่ยใจดีทุกคนใช่ไหม add มาไม่รับเผลอๆบล็อกให้ด้วย
ไอ้สัส
งั้นเดี๋ยวผมเอามังกรน้ำไปสู้ด่านนี้รอแล้วกัน รอพี่เข้ามา
อืม
เดี๋ยวผมต้องผ่านด่านนี้แล้ว
อืมอืม
ไม่น่าจริงๆเลยไม่มีใครทำได้จริงถ้าไม่เล่น 3-4 วันนี้ไม่มีใครทำแบบนี้ได้เล่นด่านเดิมซ้ำครับ
ผมอยากได้ออลม
โอ้โหก็อยากได้
skill หมู่อ่ะโอ้โหแช่แข็งซะด้วยสวยงาม ปาก ปล่อยไป ดูดเกียรติไม่จริงไอ้น้ำปักโดดฟัน ชับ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 อ้าวไม่โดดฟันเว้ยมังกรพ่นซะงั้นมังกรเร็วกว่าเลยวะ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันมีรูนนะ
ไปซะลาก่อน ลูกน้องหายในทีเดียวสุดยอด
แอดสโลปซีโร่
แรงจริงๆแรงจริงๆ
อันติเมท โคตรชอบชื่อเลย
จริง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  นี่ไงมังกรพ่นไปอีกหนึ่งทีปิดฉากด้วยจอมโจรคิดสวยงามผ่านด่านอีกแล้ว กระโดดฟัน ปัก สวยงาม โอ้โหมันโดดฟันอีกทีได้ไงวะเมื่อกี้มันเพิ่งฟันไปชัดๆมันฟันแล้วฟันอีกว่ะตัวเนี้ย หมดไร้จริงๆโดดฟันไปปัก สวยงาม ตันไว้ก่อนละกัน ปล่อยไปหนึ่งที โดดฟันอีกหนึ่งทีอะครับผ่านด่านมาแล้ว ฟันเข้าไป มันเด้งเลือดด้วยเหรอวะ skill หนึ่งมันเมื่อกี้เห็นสัญลักษณ์เหมือนจะเด้งเลือดอะ
ใช่
โอ้โห skill เราไม่เข้าเลยว่ะ
มีเด้งเลือดด้วย
skill เราไม่ลดเลย แตกไปรัวๆแตกไปรัวๆแตกไปรัวๆจ้า ตัวแบกตัวแบกตัวแบก ขี้ใช่ไหมเนี่ยแบบนี้โอ้โหหายในทีเดียว ตันมันไปก่อนปั๊บ
บีเคผมก็อยากได้นะแต่รวนยังไม่พร้อม
โอ้โหแม่งฟันรัวๆเลยเว้ยตัวนี้เร็วจัดเลย
ฟาร์มมังกรยังไม่ได้ ตีฟาร์มมังกรยังไม่ดีพอ
ไป โอ้โหมันก็มารัวๆเหมือนกันโอ้โหตายทั้งตี้บอกเลยตัวเดียวก็เหลือๆครับตัวเดียวก็เหลือๆฟันแล้วฟันอีกฟันแล้วฟันอีกอะไรของมันเนี่ยโอ้ฟันแล้วโดนตีแล้วตีคืนด้วยอะไรเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ยอู้ชีด
เคาน์เตอร์ไงพี่
โอ้โหตัวเดียวเอาอยู่จริงๆว่ะตัวนี้ ตอนนี้ 5 ทุ่มพอดี
แผนไงดึงเวลาไว้
โอ้โหมันเป็นแผนพี่เต้ไม่คำนวณโคตรเทพเลย
ถูกต้องแล้วน้อง ก็ไม่อยากจะพูดเลยนะครับที่ลงด่านแรกเล่นๆไป 5-6 รอบอะลงแบบคำๆนะ เนี่ยเห็นไหมมันรีกลับมาแล้วก็ลงต่ออีกครั้งเราไปทดสอบพลังของอาจารย์ของเราอะครับนี่เรามาลงนี่เลยด่าน7ได้เวลาเราผ่านด่านแล้วโอ้ช่างเป็นแผนที่รอบคอบจริงๆเลยทุกอย่างอยู่ในการคำนวณว่ะ ลุยเลยมังกรน้ำ หรือว่าจะเอาดีเคไปดีวะ
สุดยอดว่ะเต้
สุดยอดไหมพี่ลงด่านแรกซ้ำไปไม่รู้กี่ครั้งจนไม่เหลือตัวจะลงแล้วสุดท้ายเวลามันอยู่ในการคำนวณหมดแล้วมันรีกลับมาพอดีปั๊บเลยเราลงต่อ
มันเป็นมุกใช่ไหมพี่
เอาตัวเน็ตน้อยไปผ่านดีกว่าเว้ย
เพิ่มความบันเทิง
เอาตัวเน็ตน้อยไปโชว์ดีกว่าวะ ต้องเอาตัวเน็ตน้อยไปโชว์แล้วไปเลยเน็ตน้อยโอ้โหแก๊งน้ำไปเจอกับแก๊งลม
เนี่ย skill หนึ่งไม่ต้องใช้ก็ได้ พี่เต้ไม่ต้องใช้ skill หนึ่งก็ได้ skill สอง skill สามเลยจะได้เร็ว
อืม
นี่แหละน้องนี่แหละครับ skill 3ไปเลยครับนี่แหละครับฟันไปแล้วมีหน้า damage มีหน้าตัวนี้มันแรงจริงๆเลยไปย้อมผมมาใหม่ซะด้วย แต่ก่อนคุ้นๆนะเห็นผมสีดำๆเป็นผมสีฟ้ามาถือเคียวซะด้วย
อ่าเข้ามา
นี่ไงตวัดไปหนึ่งที skill หนึ่งรู้สึกจะแรงขึ้นนะเนี่ย skill 2สิโอ้โหแรงจริงๆเลย ตัวเน็ตน้อยนี่มันโหดมาก ไป เข้าไปฟัน ไม่ยักก็รู้ว่าโดดได้ด้วยปกติเห็นหมุนแต่รอบตัวนะ มาแล้วสินะเดดไนท์
ฟิกเกอร์ไงฟิกเกอร์ไง
flicker ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช้ฟิกเกอร์ไง
ultimate โชว์ไปหนึ่งทีนี่ไง เจ็บสาหัส นี่ไง โอ้โหเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยย้าย buff กลับไปสิครับ โดดเข้าไปฟันอีกหนึ่งทีครับครึ่งหลอดนะครับดูดเกตมา ปัก เคียวเข้าไปควงเข้าไปฟันอีกหนึ่งทีเรียบร้อยแตกโอ้โหทุกอย่างอยู่ในการคำนวณหมดเลยสวยงาม
แต่ต้องดูก่อนนะมันมีรูนอะไรให้เลือกบ้าง
เนี่ยมีให้เลือกอยู่พี่กดรับเข้าไปปุ๊บมันจะมีรูนพิฆาตคูณ6พลังคูณ6ดาบคูณ6เราต้องเลือกอันไหนวะ ขอคำแนะนำหน่อยครับ
แฟนทอมนั่นใส่รูนอะไรอยู่นะ
แฟนทอมนั่นใส่รูนอะไรอยู่นะ
ตัวเอปะ
พิฆาตมั้ง
ใช่ใส่ตัวเอ
ใช่ตัว A ตัว A พี่
เอาดาบไปใส่ไหมล่ะ จะได้คีเลต
อืม จริงก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
สองคนบอกว่าคีเลตละพี่คิงคิดว่าไงพี่
เลือกรูนดาบเลยครับ
เดี๋ยวก่อน
ถ้าให้ผมพูดอีกด้านหนึ่งก็คือ
แต่แฟนทอมนะ
เนี่ย
แฟน
ไอพิฆาตอะ
ช่องแชทบอกว่ารูน
พิฆาตอะเอาไป
คาด
เออพี่ว่าแอทแทกก่อนนะ
ใส่ใน
อ้าว
ใน
เอาไปใส่ในกับ
ใน แฟนทอม
เมจิกในน้ำ ใส่เมจิกในน้ำเมจิกในน้ำตัวว่างเลย
ใช่ มันเป็นตัวฟาร์มไงมันเป็นตัวหลักอะต้องเอาตัว
เดี๋ยว
ใช่
มันก่อน
อ๋อ
ใส่เผื่อไว้ก่อน
ถ้างั้นก็พิฆาตไปก่อนเลย
อืม
อ้าววนไปวนมาทีแรกจะเป็นแฟนทอม
อ๋อช่วง
มาไงเนี่ยอันแรกใช่ไหม
พิฆาตพิฆาตพิฆาต
พิฆาตนะ
พิฆาตเลยพิฆาตเลยพิฆาตเลย
เอาไปใส่ให้เมจิกในน้ำก่อนโอเค
หวังว่าจะดวงดีได้ของดีได้เปอร์เซ็นต์ rate เยอะนะ
Attack บวก15บัตรซบ
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
ที่สุด Attack บวก15 Attack บวก 8% Defense บวก
โอเคโอเคได้อยู่
เบสหนึ่งได้
15 Attack บวก 8% พลังชีวิตมาไง
อืมได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
ฟ้า
โอเค
Attack บวกอีก 8%
มันให้ของค่อนข้างดีอยู่นะ
crit rate เปอร์เซ็นต์เฮ้ยบวก speed เยอะนะ
อืม